สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Most News ค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ 4 มีนาคม 2559 คุณผู้ชมอยู่กับเราสองคนนะคะ ดิฉันนรดาก่อสุวรรณค่ะ
ค่ะ และดิฉันพนิดาอ่อนละออค่ะ
เรื่องราวของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในวันศุกร์สุดสัปดาห์นี้ที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะ ในช่วงของ FOOD INNOPOLIS ค่ะสี่เรื่องราววันนี้ที่น่าสนใจนะคะ เมื่อทางกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทำการเดินหน้า ในการที่จะใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์นั้นมาช่วยกำจัดทำลาย แล้วก็ตัดวงจรของยุงลาย ป้องกันสารพัดโรคร้ายค่ะ และอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะ มีการค้นพบจากงานวิจัยค่ะ ค้นพบว่ายาเบาหวานนั้นสามารถที่จะนำมาช่วยสู้ภัยร้ายจากโรคอัลไซเมอร์ได้ค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีอีกหนึ่งผลงานนะคะฝีมือคนไทยค่ะ กับหุ่นยนต์ฟื้นแขนอ่อนแรงค่ะ ช่วยผู้ป่วยหลอดเลือดสมองค่ะ เป็นการลดปัญหาการขาดแคลนนักกายภาพบำบัดค่ะ และนอกจากนี้ค่ะทางด้านของกระทรวงพาณิชย์นะคะ มีการปั้นหมู่บ้านทำมาค้าขายค่ะ และมีการตั้งเป้านะคะ ว่าจะมีถึง 10 แห่งในปีนี้ค่ะ เพื่อเป็นการนำร่องค่ะหมู่บ้านประมงนะคะ กาแฟปศุสัตว์และก็เกษตรอินทรีย์ค่ะ
ทั้ง 4 เรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ชมในช่วงนี้ติดตามได้เลยนะคะ กับ FOOD INNOPOLIS ค่ะ อย่างที่ได้เกริ่นให้คุณผู้ชมทราบนะคะว่าเรื่องของโรคไข้เลือดออกนั้นถือว่าเป็นมหันตภัยร้ายที่สามารถที่จะฆ่าชีวิตผู้คนได้พาหะนั้นเกิดขึ้นจากยุงลายนั่นเองค่ะ และณวันนี้เรามีการนำเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้ามาช่วยขจัดแล้วก็แก้ไขปัญหาในส่วนนี้ จึงเป็นที่มาค่ะทางสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์สังกัดการทำงานของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะเป็นการประกาศความพร้อมในการที่จะทำหมันยุงลายด้วยรังสีของเทคนิคจาก IAEA เพื่อเป็นการช่วยลดปริมาณยุงลาย แล้วก็ตัดทำลายวงจรสารพัดโรคร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นกับมนุษย์ค่ะ ดร.พรเทพ นิสามณีพงศ์ผู้อำนวยการสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติหรือสทน.กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่า หลังจากมีการเปิดเผยเรื่องการทำหมันยุงเพื่อลดปริมาณยุงลาย ซึ่งเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกชิคุนกุนยาไวรัสซิก้า ไวรัสเดงกีซึ่งโรคดังกล่าวนั้นทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตของประชาชนชาวไทยจำนวนมาก และทางสทน.
ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญ เรื่องการใช้เทคโนโลยีนิวเคลียร์เพื่อการทำหมันแมลง พร้อมที่จะสนับสนุนผู้เชี่ยวชาญและห้องปฏิบัติการฉายรังสี เพื่อฉายรังสียุงลาย และร่วมทดสอบในขั้นตอนต่างๆ เพื่อให้สามารถผลิตยุงลายที่เป็นหมันให้เพียงพอต่อการลดยุงลายในธรรมชาติ และทำให้เกิดโรคที่ยุงลายเป็นพาหะนั้นลดลง ทางด้านคุณวณิชลิ่มโอภาสมณี ผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์นิวเคลียร์ของสทน.เปิดเผยว่า ยุงเป็นปัญหาระดับโลก โดยเฉพาะในประเทศกำลังพัฒนา การทำให้ยุงเป็นหมันเพื่อลดปริมาณยุงนั้น โดยหลักๆมี 3 วิธี วิธีแรกคือการทำให้เป็นหมันโดยการตัดต่อพันธุกรรม ซึ่งในขณะนี้มีบริษัทเอกชนที่อังกฤษนำไปใช้ และดำเนินการอยู่ในประเทศบราซิล สำหรับแบบที่ 2 คือการใส่เชื้อแบคทีเรียในช่วงที่ยุงเป็นไข่ทำให้ยุงที่ฟักออกมา หากเป็นตัวผู้จะเป็นหมันในทันที แต่ถ้าเป็นตัวเมียก็จะเป็นพาหะที่เมื่อไปผสมพันธุ์ อาจจะเป็นหมันได้ในรุ่นต่อไป โดยในเทคนิคนี้มีการใช้งานอยู่ที่ประเทศจีน และในออสเตรเลีย และแบบสุดท้ายคือการฉายรังสีเพื่อในยุงเป็นหมัน ซึ่งเริ่มมีการใช้เทคนิคในอเมริกาและฝรั่งเศส ซึ่งประเทศไทยเราเองก็มีความพร้อมในด้านนี้ นอกจากนี้คุณวณิชยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่า IAEA ได้มีการทดลองและงานวิจัยอยู่ส่วนหนึ่งแล้ว ฉะนั้นโครงการในเมืองไทยจึงถือว่าค่อนข้างโชคดี ไม่จำเป็นที่จะต้องเริ่มต้นจากศูนย์ โดยสามารถอาศัยผลการวิจัยของ IAEA ที่ระบุว่ามีการใช้ปริมาณรังสีในการฉายยุง อยู่ในปริมาณที่ 70 เกร จะทำให้ยุงนั้นเป็นหมัน ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่เรามีข้อมูลในเบื้องต้น แต่อย่างไรก็ตาม ทางสทน.จำเป็นที่จะต้องมีการทดลองเพิ่มเติม เพราะพันธุ์ของยุงอาจจะมีความแตกต่างกัน สภาพแวดล้อมของไทยก็ต่างจากประเทศอื่น ปริมาณรังสีอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ซึ่งในขณะนี้ได้ทราบถึงปริมาณรังสีที่เหมาะสมในการฉายให้ยุงแล้ว ซึ่งอยู่ที่ระดับประมาณ 60-70 เกร ก็ไม่ได้มีความแตกต่างจากผลวิจัยของ IAEA มากนัก แต่อย่างไรก็ตามสำหรับโครงการทำหมันยุงเพื่อลดปริมาณยุงลายพาหะนำโรคร้ายในครั้งนี้ ถือเป็นโครงการที่ได้รับความสนใจ อีกทั้งยังได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งในประเทศและในต่างประเทศ และด้วยความสามารถรวมถึงประสบการณ์ของนักวิจัย และห้องปฏิบัติการฉายรังสีที่มีความพร้อม จะสามารถร่วมดำเนินโครงการทำหมันยุงลาย เพื่อลดปริมาณยุง อันจะเป็นพาหะนำโรคร้ายสู่ประชาชนชาวไทยได้สำเร็จ และจะเป็นคนไทยที่สามารถปลอดภัยจากยุงลายได้ในที่สุดค่ะ
ค่ะสำหรับยุงลายนะคะถือว่าเป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกนั้นค่ะณตอนนี้นะคะก็กำลังได้รับความสนใจจากหลากหลายหน่วยงานนะคะเพราะว่าปัญหายุงนั้นไม่ใช่แค่ปัญหาในประเทศไทยเท่านั้นค่ะเป็นปัญหาอย่างที่พี่แนนได้บอกเมื่อสักครู่นี้เป็นปัญหาระดับโลกค่ะสำหรับโครงการการทำหมันยุงนั้นนะคะเพื่อเป็นการลดปัญหายุงลายจึงได้รับความร่วมมือนะคะแล้วก็ได้รับความสนใจจากหน่วยงานหลากหลายหน่วยงานทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอีกด้วยค่ะ ค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะกับฝีมือของคนไทยค่ะในการเปิดตัวหุ่นยนต์แขนกลฟื้นแขนอ่อนแรงค่ะช่วยผู้ป่วยหลอดเลือดสมองนะคะแล้วก็ป่วยอัมพาตได้ค่ะเป็นการแก้วิกฤตปัญหานะคะนักกายภาพไม่เพียงพอและเขาบอกว่าปลอดภัยใช้ง่ายน้ำหนักเบาและที่สำคัญค่ะราคาถูกนะคะกว่านำเข้าถึง5เท่าด้วยกันและจะมีการเตรียมขยายผลทดสอบนี้นะคะในคนจำนวน60รายด้วยกันค่ะภายในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ โดยนายแพทย์วสุวัฒน์กิติสมประยูรกุลอาจารย์ประจำภาควิชาเวชศาสตร์ฟื้นฟูคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกล่าวว่าในปัจจุบันประชากรผู้สูงวัยและกลุ่มผู้พิการมีแนวโน้มป่วยเป็นโรคหลอดเลือดสมองมากขึ้นทำให้ขณะนี้ที่ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟูสภากาชาดไทยคลาคล่ำไปด้วยผู้ป่วยแขนขาอ่อนแรงอันเป็นผลกระทบจากอาการหลอดเลือดสมองตีบแตกหรือตันโดยนายแพทย์วสุวัฒน์ยังเผยต่ออีกว่าผู้ป่วยแขนขาอ่อนแรงในระยะเริ่มแรกไม่เกิน6เดือนหากได้รับการทำกายภาพฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องจะมีสิทธิ์กลับมาใช้ชีวิตเช่นคนปกติได้สำหรับการรักษาผู้ป่วยในกลุ่มนี้นั้นจึงจำเป็นต้องใช้นักกายภาพบำบัดในการช่วยดำเนินกิจกรรมบำบัดเป็นจำนวนมากแต่ในทางตรงกันข้ามโรงพยาบาลกลับไม่มีบุคลากรที่เพียงพอการมองหาหุ่นยนต์ทางการแพทย์มาช่วยทำงานแทนคนจึงเป็นอีกหนึ่งทางออกหนึ่ง เพราะก่อนหน้านี้เคยมีผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยต่างประเทศที่ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าการนำหุ่นยนต์มาช่วยทำงานให้ประสิทธิภาพการฟื้นฟูดีกว่าหรือว่าเท่ากันกับคนจึงติดต่อมายังทีมวิจัยที่คณะวิศวกรรมศาสตร์เพื่อให้โจทย์พัฒนาหุ่นยนต์ฟื้นฟูผู้ป่วย โดยศาสตราจารย์ดร.วิบูลย์แสงวีรพันธ์สิริอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เผยว่าเดิมทีเป็นผู้วิจัยและพัฒนาหุ่นยนต์กลไกสำหรับใช้ในโรงงานมานานกว่า 30 ปีแต่เมื่อได้รับโจทย์จากคณะแพทย์ก็รู้สึกสนใจเมื่อประมาณเกือบ 2 ปีก่อนจึงได้เริ่มทดลองทำหุ่นยนต์ทางการแพทย์ขึ้นเป็นครั้งแรก โดยออกแบบให้มีลักษณะเป็นแขนกลแบบสวมใส่ที่ครอบคลุมตั้งแต่หัวไหล่ไปจนถึงข้อมือเพื่อใช้ในการฟื้นฟูสมรรถภาพของผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองโดยศาสตราจารย์ดร.วิบูลย์ได้เผยว่าหุ่นยนต์ฟื้นฟูที่ทำขึ้นแตกต่างจากหุ่นยนต์ทั่วไปตรงที่มีความปลอดภัยสูงสามารถใช้งานกับมนุษย์ได้โดยตรงเพราะมีการออกแบบโปรแกรมควบคุมให้มีความซับซ้อนเป็นพิเศษจึงสามารถสั่งงานได้ทั้งระดับความแรงและตำแหน่งการทำงาน โดยทั้งหมดถูกออกแบบก่อนสร้างด้วยระบบคอมพิวเตอร์ชั้นสูงทำให้นักกายภาพหรือผู้ควบคุมเครื่อง สามารถกำหนดลักษณะการเคลื่อนที่ที่เหมาะสมกับแต่ละบุคคลได้ และสามารถสอดแทรกฟังก์ชันเกม เพื่อเพิ่มความน่าสนใจในการทำกายภาพเข้าสู่ระบบได้ โดยศาสตราจารย์ดร.วิบูลย์ได้อธิบายเพิ่มเติมว่า หุ่นยนต์ฟื้นฟูประกอบด้วย 3 องค์ประกอบหลักได้แก่ ตัวแขนหุ่นยนต์แบบสวมใส่ มีลักษณะการเคลื่อนที่คล้ายกับแขนคนปกติ ใช้กำลังขับเคลื่อนจากมอเตอร์ ร่วมกับระบบควบคุมการทำงานที่พัฒนาขึ้น เพื่อใช้ในการควบคุมการเคลื่อนที่ของข้อต่อต่างๆ ของแขนหุ่นยนต์ โดยในส่วนของแขนท่อนบนประกอบด้วยข้อต่อจำนวน 4 ข้อ แบ่งเป็นข้อต่อไหล่ 3 ข้อ เนื่องจากไหล่ปกติเคลื่อนไหวได้ 3 ทิศทาง และข้อต่อข้อศอกอีก 1 ข้อ เพราะข้อศอกปกติพับขึ้นลงได้ทิศทางเดียว ระบบควบคุมการทำงานโดยคอมพิวเตอร์ และหน้าจอคอมพิวเตอร์ที่เป็นส่วนแสดงผลสำหรับระบบควบคุมการทำงานของแขนหุ่นยนต์ แบ่งการทำงานออกเป็น 2 โหมดได้แก่ โหมดหุ่นยนต์ออกแรงช่วยเหลือผู้ป่วย ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถเคลื่อนแขนตัวเองไปตามเส้นทางที่กำหนด โดยระบบจะเป็นแบบอัตโนมัติ สามารถตอบสนองการทำงานเองได้ เมื่อคนไข้สามารถควบคุมแขนกลตามเส้นทางที่กำหนดได้ดีขึ้น แรงที่แขนกลจะกระทำกับแขนคนไข้ก็จะน้อย แต่ถ้าคนไข้ไม่สามารถเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่กำหนด แขนกลก็จะออกแรงช่วยคนไข้ ส่วนอีกโหมดหนึ่งคือ โหมดการทำงานแบบสร้างแรงต้าน เหมาะสำหรับคนไข้ที่มีอาการดีขึ้น และต้องการฟื้นฟูสมรรถนะ โดยแรงกระทำของผู้ป่วยต่อการดำเนินกิจกรรมบำบัด จะถูกแสดงผลในรูปแบบของกราฟ ที่ปรากฏขึ้นบนหน้าจอที่จะระบุให้เห็นอย่างชัดเจนว่า ผู้ป่วยคนนั้นมีการทำงานของข้อต่อใดดีหรือไม่ดี เพราะที่มอเตอร์ของแต่ละข้อจะมีตัวตรวจจับแรงกระทำของมอเตอร์ต่อแขนติดตั้งอยู่ด้วย ซึ่งแพทย์หรือนักกายภาพบำบัดสามารถนำข้อมูลจากกราฟนี้ไปใช้สำหรับการประเมิน หรือออกแบบการรักษาได้สำหรับข้อดีของหุ่นยนต์ฟื้นฟูตัวนี้คือใช้งานง่าย วิศวกรสามารถสอนงานให้นักกายภาพบำบัดในการนำไปใช้กับผู้ป่วยได้ในเวลาไม่ถึง 1 สัปดาห์ ปรับให้เป็นได้ทั้งมือซ้ายหรือมือขวา และที่สำคัญคือมอเตอร์มีขนาดเล็กเพียง 90 วัตต์ทำให้มีน้ำหนักเบา แต่ใช้งานได้ตลอดทั้งวัน ส่วนหน้าจอก็ทำให้เห็นลักษณะการเคลื่อนไหวได้อย่างชัดเจน มีเกณฑ์ช่วยการประเมินการรักษา และถ้าใส่แว่นชนิดพิเศษ ก็จะทำให้เห็นภาพแบบ 3 มิติทำให้มีการทำกายภาพบำบัดไม่ใช่เรื่องที่น่าเบื่อในสายตาของผู้ป่วยอีกต่อไป ศาสตราจารย์ดร.วิบูลย์ได้เผยว่าจะพัฒนาให้โปรแกรมและเกมภายในมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น และจะเพิ่มเติมความสวยงามของตัวหุ่นยนต์ ด้วยการออกแบบวัสดุมาติดประกอบให้ดูสวยงามน่าใช้ และอาจนำหุ่นยนต์พัฒนากล้ามเนื้อมือ ซึ่งกำลังอยู่ในขั้นพัฒนามาติดตั้งเข้ากับแขนกล ให้ผู้ป่วยทำกายภาพได้ประโยชน์แบบ 2 ต่อในเครื่องเดียว และจะพยายามปรับให้ราคาต้นทุนถูกลงอีกด้วย และกว่าจะประสบความสำเร็จจนเป็นที่พอใจ หุ่นยนต์ฟื้นฟูนี้ก็ถือเป็นรุ่นที่ 3 ที่พัฒนาขึ้นจาก 2 รุ่นแรกที่เป็นแขนหุ่นยนต์แบบยึดอยู่กับที่ ให้กลายมาเป็นหุ่นยนต์ที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ ที่นอกจากจะทำให้ใช้งานสะดวก ยังลดค่าใช้จ่ายจากเดิมประมาณ 2-3 ล้านบาท ให้ลงมาอยู่ที่ประมาณ 500,000 บาท และในรุ่นปัจจุบันซึ่งตั้งความหวังว่า หากงานวิจัยเข้าสู่เชิงพาณิชย์ จะพยายามควบคุมราคาให้ไม่สูงเกิน 700,000 บาท เพื่อเปิดโอกาสให้กับสถานพยาบาลทั่วประเทศ ได้เข้าถึงการใช้เครื่องมือที่ดีราคาถูก เพราะเครื่องมือกายภาพลักษณะนี้ที่นำเข้าจากต่างประเทศมีราคาสูงถึงเครื่องละ 4 ล้านบาทค่ะ
ถือได้ว่านี่เป็นนวัตกรรมในความภาคภูมิใจของคนไทยที่เกิดขึ้นจากปัญหาเรื่องของโรคหลอดเลือดสมองที่มีแนวโน้มอัตราการเจริญเติบโตของโรคนี้สูงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ สิ่งหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาต่างๆ เหล่านี้ได้ก็คือเรื่องของเทคโนโลยี และก็เรื่องของนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากงานวิจัย และนี่คือหนึ่งบทพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นถึงเรื่องของผลความสำเร็จนะคะ หวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าฝีมือไทยกับหุ่นยนต์ฟื้นแขนอ่อนแรงนี้เป็นรุ่นที่ 3 แล้วจะมีการพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่อง รวมถึงควรที่จะมีการนำงานวิจัยนี้ออกสู่เชิงพาณิชย์จะเป็นการช่วยลดต้นทุนนะคะ เพราะว่าคุณสมบัติพิเศษของหุ่นยนต์ฟื้นแขนอ่อนแรงนี่คือการใช้งานง่ายมอเตอร์เล็กน้ำหนักเบา แล้วก็ถูกกว่าการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศถึง 5 เท่า จะทำให้ผู้ป่วยโรคต่างๆ เหล่านี้สามารถที่จะเข้าถึงอุปกรณ์ช่วยเหลือพิเศษ
ค่ะ
เพื่อที่ทำให้พวกเขานั้นมีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติให้ได้มากที่สุดนั่นเองค่ะ อีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้นำเสนอเอาไว้ตั้งแต่ช่วงต้นนะคะกับงานวิจัยเมื่อมีการค้นพบว่ายาเบาหวานนั้น สามารถจะมาช่วยสู้โรคภัยที่เกิดขึ้นจากอัลไซเมอร์ได้ โดยการค้นพบในครั้งนี้ค่ะทันตแพทย์เชียงใหม่นั้น ได้มีการค้นพบถึงคุณสมบัติใหม่ที่เกิดขึ้นของยาต้านเบาหวาน สามารถที่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการรักษา และป้องกันโรคสมองเสื่อมในหญิงอ้วนลงพุงที่มีความบกพร่องเรื่องของฮอร์โมนเอสโตรเจนค่ะ ถือว่านี่เป็นแนวทางในการรักษาแบบใหม่นะคะ โดยจะเป็นการใช้ยาต้านเบาหวานค่ะ ที่มีราคาค่อนข้างถูก แล้วก็มีผลข้างเคียงค่อนข้างต่ำทดแทนการเสริมฮอร์โมน ซึ่งจริงๆ แล้วเรื่องของการใช้ยาเสริมฮอร์โมนนั้นมีผลข้างเคียงที่เกิดขึ้นกับร่างกายค่อนข้างสูง ติดตามรายละเอียดในเรื่องนี้ค่ะ ศาสตราจารย์ทันตแพทย์หญิงสิริพร ฉัตรทิพากร หัวหน้าหน่วยวิจัยสรีรวิทยาระบบประสาท ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมสาขาโรคทางไฟฟ้าหัวใจมหาวิทยาลัยเชียงใหม่กล่าวว่า สมมุติฐานสู่ทางแก้ปัญหา และสมมุติฐานหรือโจทย์วิจัยที่ว่า ภาวะอ้วนลงพุงนั้นเป็นปัญหาสุขภาพที่สำคัญ เพราะเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรังอาทิ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคหัวใจ มะเร็ง และนำไปสู่โรคสมองเสื่อม โดยในประเทศไทยนั้นพบว่า1 ใน 4 ของประชากรมีภาวะอ้วนลงพุง ทั้งเพศหญิงและเพศชาย โดยเฉพาะเพศหญิงในวัยหมดประจำเดือน ซึ่งจะมีภาวะขาดฮอร์โมนเพศหญิงทำให้เสี่ยงต่อโรคสมองเสื่อมมากขึ้นหลายเท่า ดังนั้นการศึกษาถึงผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงสภาพในสมองของภาวะอ้วนที่มีการขาดฮอร์โมนเอสโตรเจนจึงมีความสำคัญและจะเป็นประโยชน์ต่อการนำไปพัฒนาวิธีป้องกันและรักษาภาวะสมองเสื่อมจากภาวะอ้วนและขาดฮอร์โมนเพศได้ในอนาคตโดยทีมวิจัยนั้นจะใช้หนูเป็นโมเดลในการศึกษาที่ชี้ให้เห็นว่าภาวะอ้วนลงพุงก่อให้เกิดการดื้อต่ออินซูลินในสมองและสูญเสียการทำงานของไมโตคอนเดรียในเซลล์สมองส่งผลให้เกิดการสูญเสียการเรียนรู้และความจำในที่สุดยิ่งอ้วนก็ยิ่งทำให้เรียนรู้และความจดจำได้แย่ลงทั้งยังค้นพบว่ายาต้านเบาหวานสามารถเป็นตัวเลือกในการรักษาและป้องกันสมองเสื่อมก่อนวัยในภาวะอ้วนลงพุงได้ดังนั้นการป้องกันภาวะอ้วนลงพุงและการรักษาเพื่อป้องกันผลเสียที่เกิดขึ้นในสมองจึงมีความจำเป็นโดยก่อนหน้านี้มีผลงานวิจัยที่โดดเด่นคือการพัฒนายาแก้โรคอัลไซเมอร์จากต้นพุดจีบโดยนำต้นพุดจีบมาสกัดและทดลองจนได้ตัวยาที่สามารถรักษาโรคอัลไซเมอร์ได้นับเป็นแห่งแรกของไทยที่ประสบความสำเร็จในด้านการคิดค้นตัวยาแต่การทดลองติดปัญหาด้านงบสนับสนุนจึงหยุดอยู่ที่กระบวนการของหนูทดลองอีกทั้งการสกัดสารสำคัญนั้นทำได้ค่อนข้างน้อยเพราะหนึ่งต้นจะทำได้แค่เพียง 10-20 กรัมเท่านั้นด้วยเหตุนี้หากว่ามีบริษัทหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเภสัชกรรมใดๆสนใจที่อยากจะสนับสนุนงบวิจัยทั้งเรื่องยาต้านเบาหวานและยาอัลไซเมอร์ทางคณะก็เรียนให้ทราบว่ายินดีเป็นอย่างมากเพราะถือว่าเป็นการช่วยส่งเสริมให้มีการวิจัยนั้นมีประสิทธิภาพและรวดเร็วในการใช้งานได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับเรื่องของจุดเด่นนะคะในยาต้านเบาหวานนั้นนะคะก็คือเรื่องของการทำให้มีผลข้างเคียงที่ต่ำค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะมีราคาที่ถูกอีกด้วยค่ะและวิธีการหรือว่าแนวทางในการรักษานั้นนะคะก็จะเป็นแนวทางที่คุ้นเคยกันดีค่ะเพียงแต่ว่านำมาดัดแปลงหรือว่านำมาเพิ่มให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็ความคุ้มค่ามากที่สุดเพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับทางด้านของกระทรวงพาณิชย์ค่ะได้มีการเดินหน้าค่ะปั้นหมู่บ้านทำมาค้าขายนะคะซึ่งมีการตั้งเป้าค่ะว่าจะเปิดให้ได้ภายใน 10 แห่งภายในปีนี้ค่ะหลังจากได้งบประมาณนะคะกลางปี 55 ล้านบาทด้วยกันเป็นการนำร่องนะคะทำการเปิดหมู่บ้านประมงปศุสัตว์กาแฟหัตถกรรมค่ะเกษตรอินทรีย์แล้วก็ยังมีการร่วมมือกับหอการค้าไทยค่ะเข้ามาร่วมในการผลักดันอีกด้วยค่ะโดยคุณวิบูลย์ลักษณ์ร่วมรักอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่าได้จัดทำโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายเพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับประชาชนและธุรกิจในหมู่บ้านและใช้เป็นแหล่งในการดึงดูดการท่องเที่ยวโดยขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างการส่งทีมเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบว่าจะผลักดันหมู่บ้านไหนให้เป็นโครงการนำร่องหลังจากที่ทางกรมได้รับงบประมาณกลางปีจำนวน 55 ล้านบาทที่จะนำมาใช้ในการสนับสนุนและจัดทำโครงการให้เป็นผลสำเร็จสำหรับแนวทางในการพัฒนาหมู่บ้านทำมาค้าขายจะเข้าไปสำรวจดูว่า หมู่บ้านนี้ผลิตสินค้าอะไร ขายกันตรงไหน และจะเข้าไปผลักดันให้มีการรวมตัวกัน จัดที่ค้าขายให้เป็นรูปแบบเดียวกัน หรือปรับมาตรฐานร้านค้าให้ใกล้เคียงกัน จากนั้นจะร่วมมือกับกรมการพัฒนาธุรกิจการค้า ส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยฝึกอบรมในเรื่องของการทำธุรกิจ ทั้งการทำบัญชี การทำการตลาด และช่วยในเรื่องของการเชื่อมโยงระหว่างกลุ่มธุรกิจ เพื่อให้เกิดการต่อยอดในการจำหน่ายสินค้าเพิ่มมากขึ้น หรือหากเป็นกลุ่มสินค้าหัตถกรรม ก็จะประสานให้ศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศ เข้าไปช่วยพัฒนาสินค้าให้ อย่างไรก็ตาม ทางกรมการค้าภายในยังจะร่วมมือกับภาคเอกชน ในการผลักดันหมู่บ้านทำมาค้าขาย โดยเฉพาะหอการค้าไทย ที่มีโครงการ 1 บริษัท 1 ชุมชน ที่ได้มอบหมายให้บริษัทที่เป็นสมาชิกเข้าไปช่วยเหลือชุมชนต่างๆ ในการช่วยพัฒนาสินค้า พัฒนาการผลิต พัฒนาการเพาะปลูกพืชเกษตร และช่วยในการจัดหาตลาดให้ ซึ่งทางกรมจะขอความร่วมมือให้เข้ามาช่วยพัฒนาหมู่บ้านทำมาค้าขาย โดยให้ขยายใหญ่ขึ้นจากชุมชนเป็นหมู่บ้าน แล้วส่งเสริมเต็มรูปแบบให้หมู่บ้านมีการค้าขายได้เอง แทนที่จะพึ่งพาผู้ซื้อจากที่อื่น แล้วผลักดันให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ให้คนเดินทางไปท่องเที่ยวไปซื้อสินค้า ซึ่งจะทำให้หมู่บ้านมีความเข้มแข็งมากขึ้นค่ะ
นั่นคือเป้าหมายที่กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ตั้งเอาไว้นะคะว่าภายในปีนี้ค่ะอยากจะตั้งร้านค้านะคะหรือว่าหมู่บ้านทำมาค้าขายให้เกิดขึ้นถึง 10 แห่ง ตอนนี้ก็กำลังส่งผู้เชี่ยวชาญรวมถึงผู้ที่มีองค์ความรู้ทางด้านนี้นะคะไปตรวจสอบข้อมูล แล้วก็หาหมู่บ้านตัวอย่างในการที่จะทำโมเดลกับโครงการหมู่บ้านทำมาค้าขายเกิดขึ้น เพื่อเป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับพี่น้องประชาชน แล้วก็เป็นการสร้างธุรกิจภายในหมู่บ้าน ให้พี่น้องในชุมชนนั้นสามารถที่จะลืมตาอ้าปาก แล้วก็รู้จักทำมาหากิน
ค่ะ
โดยประกอบอาชีพสุจริตนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางไปยังต่างถิ่น เพื่อไปประกอบอาชีพอื่น ๆ ก็ถือว่าจะทำให้ครอบครัวนั้นอบอุ่นขึ้นมากด้วย แล้วก็สามารถประกอบธุรกิจได้ด้วย จากงบประมาณในส่วนของกรมการค้าภายในที่กำลังหาข้อมูลนะคะ เพราะว่าตอนนี้งบนั้นลงมาแล้วก็เตรียมความพร้อมในการรอรับสิ่งดีๆแบบนี้จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ
ค่ะ
นี่คือ4เรื่องราวที่นำมาฝากกันในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะในช่วงหน้าค่ะ Science Economy for SME and OTOP วันนี้จะพาไปชมงาน Thailand Synergy เพื่อ SME ไทยประจำปี 2016 รวมถึงอีกหนึ่งงานดีๆ ที่เป็นโครงการต่อกล้าให้เติบใหญ่ ต่อยอดไอเดียคนรุ่นใหม่แล้วใช้ได้จริงจะเป็นอย่างไรพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ